เป็นอะไรแก้วก็ อืมแล้วมันทำให้แบบหลายๆคนเขาเข้าใจผิดเนาะ แกไม่รู้ด้วยว่าเป็นผู้หญิงผู้ชายแกไม่รู้ด้วยทุกคน แกไม่รู้นะคะทุกคนพอทราบไหมอะคือแก้วก็ไม่เคยเห็นอ่าช่องนี้เหมือนกันแก้วก็เลยบอกว่าเหมือนเขาว่างเนาะเขาทำเพื่ออะไรเขาทำถ้าเกิดมันมีเหตุการณ์ในเรื่องของการฟ้องร้องเกิดขึ้นคุณก็เสียอยู่แล้วอะแก้วไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมความคิด mindset หรือว่าเอายอดยอดไลค์ยอดยอดไลค์ยอดแบบไอ้นั่นเฉยๆหรือเปล่าแต่ก็ได้อะไรอะสนุกปากเหรอเหมือนแบบพวกแบบเหงาอะอะไรอย่างเงี้ยแบบขาดความอบอุ่นหรือเปล่าก็เลยก็เลยพยายามแบบทำให้คนอื่นเขาเดือดร้อน ถูกต้องไหมคะทุกคน อืม มันเป็นอวตารใช่ค่ะมันเป็นแอคหลุม มันเป็นแอคหลุมประมาณนั้นทุกคนแบบไม่ต้องทุกคนโกรธแก้วไหมก็ไม่รู้นะที่แก้วอาจจะแบบออกมาไลฟ์หรือว่าแบบมาพูดแบบนี้พูดไม่น่ารักแบบนี้เพราะว่าคือตัวแก้วเองอ่ะคือแก้วเลยมองว่าเอ้ยฉันฉันผิดอะไรฉันก็เป็น เอฟ ซี นะฉันก็แบบ ก็เหมือนทุกคนแหละนึกออกปะเราก็ชอบเราก็เป็น เอฟ ซี เราก็แบบว่า คือ เขาเรียกว่าอะไรอะแล้วอีกอย่างหนึ่งคือไอ้คนเนี้ยเขาก็ไม่ได้รู้เรื่องอะไรอย่างเงี้ยเช่นพิมพ์มาวันเนี้ยไม่เห็นเกี่ยวอะไรกันเลยเราก็โมโหไปแล้วเออถ้าเกิดแก้วรู้เรื่องถ้าเกิดมันไม่เป็นความจริงแก้วก็ไม่โอเคถูกต้องไหมคะแต่เนี้ยมันมีรูปเด็กไปด้วยอะ เอามาจากไหนคือแก้วไม่ทราบนะหรือว่าในของแก้วหรือเปล่า แต่เขาก็ว่างนะเขาก็ลงทุนเข้าแบบไปดูเลยนะ เขาก็เข้าเข้าไปดูแบบว่าไปค้นหาเลยนะ ไปค้นหงค้นหาทุกคนเข้าไปดูเองนะ ไปค้นหาไปไปเจาะเองเลยนะก็เลยแบบเออกดกดลบเลยให้แก้วหน่อย <laughs> กดลบเลยให้แก้วหน่อยละกันอะไรอย่างเงี้ย ความจริงชนะทุกอย่างใช่แต่เรื่องเนี้ยเรื่องนี้แบบ อีหยังว้ามากเลยทุกคน เนาะใช่ไหมคะ อ๋อใช่ไหมใช่ไหมไม่ผิดค่ะเพราะลูกเราทั้งคนใช่ใช่คือแก้วแก้วซีเรียสเพราะว่าอะไรเพราะว่า คือ คือจะบอกว่ายังไงอะเขาแบบ เหมือน เหมือนเขาเขาแบบ คือเขาแบบ คือบางอย่างมันก็ไม่ไม่ไม่อยากพูดอะไร <laughs> คือ เออนั่นแหละก็คือแก้วแก้วมองว่าคือมันก็ค่อนข้างที่จะกระทบกับเขาประมาณนั้นจะกระทบกับตัวเขาเองในเพราะว่าในแวดวงของเขามันก็หลายๆคนก็รู้จักเขา ด้วยอะไรอย่างเงี้ยแบบที่บ้านเขาด้วยอะไรอย่างเงี้ยอ่ะขอพูดแค่นี้แล้วกันประมาณนั้น อืมก็เลยก็เลยงงว่าคุณไม่รู้ไม่รู้ว่าเขาเป็นลูกหลานใครอะไรอย่างเงี้ยคุณไม่น่าที่จะแบบมามาโพสต์ไว้แบบนี้เลยประมาณนั้น อืมมันทำให้บางทีแบบครอบครัวของเขาเสียหายไม่ใช่แค่ตัวแก้วเองอ่ามันมันกระทบถึงครอบครัวด้วยประมาณนั้นอืมแต่ถ้าหน้าแก้วถ้าเกิดหน้าแก้วเนาะสมมติเป็นหน้าแก้วเฉยนะ เอ้ามันหยังล่ะแก้วก็จะเป็นอ้าวมันหยังวะนี่เอ้าคือบ่รู้เรื่องคือสิแบบมาโพสจังซี่อะไรอย่างเงี้ยแก้วอาจจะเป็นในรูปแบบนั้นอะไรอย่างเงี้ยเออแต่ถ้าเกิดมันมากขึ้นมันก็โอเคก็เป็นขั้นตอนต่อไปแต่ว่าอันเนี้ยคือมันแบบอืมตั้งแต่ตอนแรกเลยอะไรอย่างเงี้ยก็เลยแบบว่ามันบ่ได้อะไรอย่างเงี้ยเบอร์หนึ่งติดเหลืองไหมอะเบอร์สองค่ะตัวเอ่อ เบอร์หนึ่งติดเหลืองไหมอะ หรือไม่ติดเหลืองไม่ติดเหลืองค่ะไม่ติดเหลืองค่ะเบอร์หนึ่งไม่ติดเหลืองนะคะเบอร์ cushion โซเอไม่ติดเหลืองเลยอุ้ยหนูขอบคุณมากเลยนะที่ถามหนูเดี๋ยวหนูโดนเตือนอีก cushion โซเอไม่ติดเหลืองนะคะเป็นเป็นแบบสีเฉดสีที่แบบว่าทาแล้วผิวสวยมากนะคะเบอร์หนึ่งผิวขาวเบอร์สองถ้าเกิดผิวขาวเหลืองอ่ะก็กดกดได้เลยแต่มันทาปุ๊บผิวขาวเหลืองก็จริงแต่มันจะไม่ได้ผิวแบบแบบผิวเหลืองนะคะจะเป็นผิวสวยนะคะก็ลองกดได้เลยนะคะตอนนี้ก็คือ ก็ศูนย์สามโซเอานะคะ ขออ่านก่อนนะ เธอสวยเธอผู้ดีแต่เธออย่าได้ใจดีนะเชื่อเลยค่ะ ใช่ค่ะแก้วก็คิดแบบนั้นแหละแก้วก็เลยแก้วก็เลยมาถามทุกคนว่าแก้วก็เลยมาคุยกับทุกคนไม่ใช่มาถามมาคุยกับทุกคนเลยว่าเอายังแบบ ขอแบบว่าไม่น่ารักหนึ่งวันนะคะอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่ารู้สึกแบบรับไม่ได้ที่ไปเห็น อะไรอย่างเงี้ยเออเด็กเนาะเด็กเนาะเขายังไม่บรรลุก็เลยก็เลยงงว่าการคือคุณไม่เห็นข่าวหรอที่แบบว่า เป็นเหตุการณ์แบบนี้อะไรเงี้ยแล้วแบบว่าเด็กอ่ะเขายังยังเด็กอยู่เลยยังเป็นเบบีเอ้ยยังเป็นแบบเจ็ดแปดขวบกันอยู่เลยอ่ะแล้วแบบมาทำแบบเนี้ยมันมันค่อนข้างที่จะ ไม่ถูกต้องและอีกอย่างหนึ่งพรบคอมพิวเตอร์ด้วยนะคะการเสียหายต่างๆนะ เตรียมเงินไว้ข่อยล้านหนึ่งบอล่ะ ล้านหนึ่งก็อาจจะบอเด้นะคะนะคะ นั่นแหละคือมันสามารถเช็คได้หมดตรวจสอบได้หมดนะคะว่าแบบถึงคุณจะเป็นแอคเขา เรียกเรียกอีกขี้เมามาให้แก้วหน่อยทุกคนเรียกอีขี้เมามาให้แก้วหน่อยถึงคุณจะเป็นอีแอคหลุมอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะอีขี้เมาเนี่ย นะคะก็ ถ้าเกิดคือเราจะทำมันก็สามารถที่จะค้นหาแล้วก็สืบหาได้เหมือนกันนะคะมันก็มีวิธีการถ้าเกิดไม่เหนื่อยในการแบบว่า อืมทำก็ ลองดูนะคะ เขากล้าด่าก็ต้องกล้ารับใช่ค่ะก็เลยบอกว่าก็เลยบอกว่าให้ทุกคนแบบแชร์ให้อีขี้เมาให้แก้วหน่อยแชร์แชร์ให้เขามาดูหรือไม่ก็บันทึกเสียงแก้วอะไปให้นางดูหน่อยแก้วไม่รู้ว่าผู้หญิงหรือผู้ชายแต่แก้วรู้สึกว่าเขาเป็นคนที่ไม่น่ารักคนนึงเป็นคนที่อาจจะไม่มีเพื่อนคบอาจจะ อาจจะไม่มีเพื่อนคบ แล้วก็ อาจจะไม่มีสังคมที่แบบอยู่ได้ ถ้าจะบอกว่า ครอบครัวไม่อบอุ่นก็ไม่เกี่ยวเพราะบางคนก็ ก็ ถึงเขาจะมีปัญหาขนาดไหนเขาก็ยัง ยังยังดำเนินชีวิตและเป็นคนที่ดีได้ในสังคมเพราะฉะนั้นมันอยู่ที่ตัวคนเลย ถูกต้องค่ะผิดกฎหมายค่ะบอสถูกต้อง อันเนี้ยถ้าเกิดตัวแก้วจัดการอะ ถ้าเกิดตัวแก้วจัดการเองแก้วก็มีทนายอยู่แล้วแก้วทำธุรกิจมาขนาดนี้แล้วทำไมแก้วจะไม่มีถูกต้องไหมคะ อ่านะคะคือแก้วแบบไม่ต้องแบบไปจงไปจ้างอะไรด้วยมันเป็นแบบเรามีทนายของบริษัทอยู่แล้วเป็นคุณอานะคะแล้วก็ แล้วก็อีกอย่างหนึ่ง ถ้าเกิดแบบ ไม่รู้อะก็รอดูตอนต่อไป <laughs> อย่ายอมมันนะใช่ตอนแรกคือแก้วก็ก็เลยแบบว่ามาคุยนี่แหละว่ามันถ้าเกิดมันเกิดเรื่องราวแบบนี้มันจะรุนแรงเกินไปไหมอะไรเงี้ยแต่ว่า แล้วดูหน้าไอ้เด็กคนนี้ดิยิ้มเป็นแหลนอยู่อะดูสิ หน้าแบบเป็นแหลนอยู่ไหม แล้วก็เป็นแบบ <laughs> นะคะ สร้างขึ้นมาเพื่อด่าแล้วคือแก้วก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าเขาเหงาหรอหรืออะไรอย่างเงี้ย ทำไมแบบสร้างขึ้นมาด่าคนนั้นด่าคนนี้เพื่ออะไรก็ไม่ทราบเหมือนกัน ไม่รู้เหมือนกันขอดูอัปเดตก่อนนะคะว่ามีอัปเดตอะไรบ้าง ทางทีมงานก็บอกเหมือนกันว่า เอายังไง จะให้จะอาบอสจะให้จัดการเลยไหมคะ มันมีวิธีอยู่ก็เลยแบบว่าไม่เป็นไรเดี๋ยวขอไลฟ์ก่อนว่าเอายังไงดีแล้วก็เดี๋ยวค่อย เอาหรอคนเรามันต้องกลัวคนอื่นได้ดีกว่าด้วยเหรอคะหรือว่ายังไง ทำไมเขาต้องกลัวคนอื่นได้ดีทำไมเขาไม่เอาเวลาไปพัฒนาตัวเขาเอง ว่างไหมอ่ะเธอถ้าเกิดเธอว่างเธอมาขาย cushion โซเอกับฉันได้นะ ฉันอะมีโปรโมชั่นเยอะนะ ถ้าเกิดเธอไม่เคยไปไปแบบอ่าทำอะไรที่มันมีประโยชน์หรืออะไรอย่างเงี้ยเราควรพัฒนาตัวเองหาเงินหาทองให้ครอบครัวดูแลครอบครัวดูแลตัวเองปรับ mindset ปรับวิธี มาขายกับเราได้นะ ขายกับใครก็ได้ไม่ต้องขายกับเราก็ได้ จะได้ไม่ว่างแล้วก็จะได้แบบพัฒนาตัวเองดีกว่าเอาเวลาไปด่าคนอื่นอ่ะคืองงมากเลยว่าแบบไปด่าทำแบบช่องช่องหนึ่งมาแล้วแบบไปด่าเพื่อที่จะเป็น เอฟ ซี คือเราไม่ได้ว่านะทุกคนแบบเออเราเป็น เอฟ ซี เราลงเหมือนแก้วแก้วก็ลงถูกต้องไหมล่ะ เราลงเรารักเราก็ลงดีมากเลยอันเนี้ยเนาะแต่ว่าบางคนอะสร้างมาเพื่อด่าก็เรียกว่าเอ้าได้อีหยัง หรือว่าจังใดหรือว่าถูกจ้างวานมาหรอ ก็ไม่รู้เหมือนกัน หรือว่าทำเฉยๆเราก็ไม่รู้แต่ว่าสุดท้ายแล้วอะ กรรมใครกรรมมันค่ะ <laughs> ถูกต้องไหม ถ้าเกิดคุณทำอะไรที่มันไม่ดีสุดท้ายแล้วอีกสักวันหนึ่งคุณก็ต้องก็ต้องได้รับบทเรียนนั้นไม่อาจจะไม่ใช่ตัวแก้วอาจจะเป็นตัวคนอื่น เพราะว่ามันทำให้หลายๆอย่างเสียหาย เนาะ ต้องรับกรรมค่ะกรรมใครกรรมมัน <laughs> ใช่ไหม เออก็เลยกลายเป็นแบบ อาจจะไม่ ไม่ไม่ค่อยคือเนาะว่าคุณลูกแก้วนี่แบบมานั่งพูดมานั่งบ่นมานั่งมานั่งแบบ <laughs> อะไรแบบนี้ทุกคนก็อาจจะแบบมองว่าไม่คือแกก็ไม่คือเหมือนกันแหละแต่ว่าเอ้ยก็เลยแบบว่าอุ้ยคุยกับพี่ๆกับเพื่อนๆดีกว่าว่าแบบ คิดเห็นว่ายังไงอะไรอย่างเงี้ยแหละนะนะคะสั่งบุกเลยค่ะนี่ก็คือทางทีมงาน คุยอยู่ก็เดี๋ยวพรุ่งนี้เดี๋ยวพวกแก้ประชุมอีกทีนึงว่ายังไง สั่งยกทัพรอเลยค่ะ อืม เนาะ cushion ผิวแห้งเหงื่อเยอะใช้แล้วหยาไหมคะผิวแห้งเหงื่อเยอะสามารถใช้ได้ตัวนี้กันน้ำกันเหงื่อนะคะสามารถกดได้เลยนะคะวันนี้มีโปรโมชั่นวันแม่เอาไปเลยเอาไปเลยนะคะราคาดีราคาโดนแน่นอนนะคะเพราะว่า โมโหแล้วนะ <laughs> โมโหแล้วนะนะคะเพราะว่านั่นแหละตามที่ทุกคนเห็น ทุกคนกดตะกร้าใช่ขอบคุณมากค่ะรับ cushion ขออ่านก่อนนะขออ่านก่อนนะคะทุกคนค่ะรับ cushion แล้วนะคะวันนี้ออกงานพิธีมาเป็นมีแต่คนชมว่า cushion เลิศขอบคุณมากเลยนะคะพี่แอลลี่ขอบคุณนะคะ เอาพ่อใหญ่บ้าน อ่า เดี๋ยวนะ ยิ่งสร้างมา ก็ถูกค่ะติดใจเบอร์สองแป๊บหนึ่งนะ อ่านไม่ทันเลย ติดใจเบอร์สองวันนี้ขอสองนะคะ รอพออะไรอ่ะแก้วอ่านไม่ว่าคุณยุ้ยก็ขออ่านขอไล่อ่านแชทก่อนนะทุกคนเอาเป็นว่าเรื่องนั้นก็คือมีแค่นี้แหละวันนี้ก็คือหมายถึงว่าคือไม่มีเรื่องราวอะไรหรอกก็มีเรื่องใหญ่เรื่องนี้แหละที่มาพูดให้ทุกคนฟังว่า มันเป็นแบบนี้ แก้วเข้าไปดูแก้วอุ้ยตอนแรกแก้วแบบคือแก้วยุแก้วไปแอดลิบใช่ปะแก้วพาครอบครัวไป ไปทานข้าวพาแบบพี่ชายชายพาน้องชายไปอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็เลยแบบอ่าทีมงานส่งมาให้เด้งเด้งตึ้ง แบบ ก็เลยอ่าน คำแรกขึ้นไหม เอ้าก็เลยว่าเอ้าคือจะมาว่าลูกฉันเป็นเด็กกระโปรง แล้วเขาจะรักลูกใครใครเอ้ยแล้วเขาใครจะรักใครมันไม่เห็นมีอะไรเลยอะความรักมันเป็นสิ่งที่สวยงาม ไม่เห็นจะต้องแบบมีอะไรที่คุณต้องมาเดือดร้อนเลยอะทุกคนเก็ตปะ เออ แล้วก็ ก็เสียหายก็เลยคิดว่าโอ๊ยตายแล้วตายแล้วถ้าเกิดเขาไปโรงเรียนแล้วแบบเพื่อนเขาถาม คุณพ่อคุณแม่ของเพื่อนเขาแบบ จะยังไงดีอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็มองไปถึงตรงนู้น เพราะว่าน้องสกายอ่ะ เขาเรียนอ่ะเขาเรียนเขาแบบเป็นคนที่เรียนเยอะมากไม่ใช่เรียนหนังสืออย่างเดียวนะคะหมายถึงว่ากิจกรรมก็จะมีแบบนั่นนี่แบบเออเขาเป็นเด็กที่แบบว่าคนแบบ เขาเรียกว่าอะไรเพื่อนฝูงอะไรอย่างเงี้ยมี เนาะก็ ไปเรียนอะไรอะเรียนภาษา เรียนเปียโนเรียนฟุตบอลเรียนว่ายน้ำ เรียนแบบ เรียนแบบเทควันโด เรียนเต้น เรียนเยอะอะแล้วแบบเขาก็รู้อยู่แล้วไงทุกคน คนอื่นเขาก็จะรู้ว่าอ่าน้องคือลูกใครหลานใครอะไรอย่างเงี้ย เนาะ แล้วก็มาก็เลยตกใจประมาณนั้น ก็เลยว่าเฮ้ยตอนแรกว่าจะไลฟ์สดพรุ่งนี้กลับบ้านมาไม่เป็นไรฉันแบบ คิดถึงพี่ๆด้วยก็เลยตั้งกล้องก็เลยแบบว่ายังไม่ได้จัดเซตอะไรเลยนะอ่ะ cushion โซเอนะคะเดี๋ยวโดนอีกนะคะกดได้เลยกดได้เลยไม่ต้องแบบ คือแก้วบอกเลยว่าตัวเนี้ยคือคือตอบโจทย์แล้วก็ ราคาแค่เนี้ยคุ้มราคาแน่นอน เนาะนั่นแหละก็เลยอ่ะย้อนกลับมาที่นี่ <laughs> ไม่ใช่อะไรมันต้องเบรกขายของด้วยทุกคนเพราะว่าเพราะว่าเดี๋ยวโดนนะคะเดี๋ยวโดนขอเข้ากันนะเมื่อกี้อ่านเมนไม่ทันเลยอ่านเมนไม่ทันเพราะว่าอยู่หน้าอีขี้เมาอยู่ แล้วดูแล้วดูไปทำเขา แล้วดูแบบตลกอ่ะตลกอ่ะแล้วไปดู แล้วแบบเอาไปตัดตรงตัดตรงแบบตลกอ่ะแบบ โอ้ย หนู เงึด ฉันเงึดอยู่ อ่ะ โอเคหนูมาแล้วหนูแบบเมื่อกี้หนูแบบว่าอินนิดนึงก็เลยเข้าไปแต่ไม่ได้อินเยอะหรอกนิดนึง อืมนิดนึงประมาณนั้นอ่ะขออ่านก่อนนะคะ บอสต้องเอาโซเอไว้หัวจะได้ไม่ถูกเตือนนี่หรออย่างนี้หรอ อย่างนี้หรอ cushion โซเอนะคะกดได้กดเลยนะคะวันนี้สองแปดเก้าจริงเหรอถูกจังเลยสองแปดเก้าราคาดีมากกดได้เลยคุณแก้วคุยปรึกษาโกกินะคะคนนี้คนนี้ที่โกกิฟ้องแต่มันอยู่ต่างประเทศมันเลย ได้ใจค่ะ คนนี้เหรอคะอีขี้เมานี่เหรอคะ อีขี้เมานี่เหรอ คุณสิบสามหนึ่งตลับใช้ได้หนึ่งเดือนครับหนึ่งตลับใช้ได้หนึ่งเดือนสิบห้ากรัมนะอีขี้เมามันอยู่ต่างประเทศเหรอคะ ไม่เป็นไร เดี๋ยวแก้วดูเอง เดี๋ยวแก้วเช็ค ถ้าเกิดว่าอาจจะถ้ายังไม่นิ่งหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยถ้าเกิดมีปัญหาอีกอะ เราก็ใช้เงินทำงาน อ๋อ อันนี้ยายอัญชัน อ๋อ ไม่เกี่ยวกันใช่ไหมคะ ไม่เกี่ยวกัน คือ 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 <laughs> บางอย่างแกก็พูดไม่ได้ <laughs> เนาะ บางอย่างแกก็พูดไม่ได้ ก็เอาเป็นว่าเดี๋ยวแก้วจัดการ แต่แก้วขอดูไปก่อน ก็เลยบอกว่าไม่เป็นไร ก็เดี๋ยวคนนี้ก็รู้สึกว่าเช็คไม่ยากหรอก มันไม่ยากหรอกถ้าเราใช้เงินทำงาน แล้วเดี๋ยวหาดู เพราะว่าเพื่อนแก้วเองก็จบไอทีจบแบบพวกเนี้ย แล้วก็ไซเบอร์อะไรอย่างเงี้ย ก็ ก็มีรู้จักอยู่เหมือนกัน แบบเป็นแฟนน้องอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ส่วนเพื่อนก็มีจบแบบไอทีเยอะอยู่เหมือนกัน ก็เลยลองปรึกษาประมาณนั้นค่ะ เดี๋ยวกำลังหมั่นไส้เดี๋ยวไอ้อีขี้เมากำลังหมั่นไส้แก้วนั่นเนี่ยตอนนี้แบบเดี๋ยวพรุ่งนี้อ่ะเจอ <laughs> เจอแกแกลงฉันฉันจะบอกนะอีกขี้เมาฉันก็ไม่รู้ว่าทำไมแกถึงตั้งชื่ออะไรได้อย่างเงี้ยอีกขี้เมาอ่ะฉันไม่รู้ว่าแกคิดอะไรอยู่หรือว่าตอนนั้นแกแบบเต้นตะแนวตะแนวอยู่หรือเปล่าฉันก็ไม่รู้เนาะแต่ว่าก็ลองดูอาจจะหมั่นไส้ก็อยู่ตอนนี้อาจจะทุบทุบทุบจออยู่อีกขี้เมากำลังทุบจอแก้วอยู่นะโซเอโซเอปกติแหละเนาะทุกคน <laughs> โอ้ใจไม่ไหวสั่งแล้วค่ะพี่พนาวันขอบคุณมากค่ะมันไม่มีบารมีไม่เกิดใช่หมายถึงว่ามันมีทุกทุกอย่างแกมองนะว่าทุกอย่างอะเรามีทั้งคนรักและคนเกลียดอยู่แล้วถูกต้องไหมมันไม่มีใครแบบเกิดมาแล้วแบบคนรักเราแบบทุกคนนั่นแหละมันมีคนรักคนรักเราอาจจะเก้าสิบคนคนเกลียดเราอาจจะสิบคนอะไรอย่างเงี้ยถ้าเต็มร้อยถ้าเป็นร้อยเปอร์เซ็นต์เนาะถูกต้องไหมคะหรือแบบมันก็ต้องมีทุกคนสักหนึ่งเปอร์เซ็นต์แหละวะถูกต้องไหมก็เข้าใจอยู่นะมุมนั้นมีคนรักแล้วก็มีคนเกลียดแต่ว่าณตอนเนี้ยมันเป็นการแบบว่าเอารูปแบบมีรูปน้องมีรูปเด็กอะไรอย่างเงี้ยแล้วแบบไปแบบมันค่อนข้างเข้าข่ายหมิ่นประมาทไม่เข้าข้างแหละหมิ่นประมาทเลยจ้าแม่นะคะแล้วก็พรบคอมพิวเตอร์เอยอะไรอย่างเงี้ยคือแก้วยังไม่ได้ให้ที่บ้านดูตอนเนี้ยถ้าให้ดูน่าจะแบบ <laughs> ยังไม่ให้ดูเพราะว่าแก้วดูแก้วก็ทีมงานก็เอาเอาเลยไหมเอาเลยไหม <laughs> บอสเอาเลยไหมหรือยังไงประมาณนั้นก็เลยว่าขออภัยขอประทานโทษแบบพี่ๆทุกคนเลยพี่ๆ เอฟ ซี ทุกคนเลยที่แบบว่าอาจจะไม่น่ารักในไลฟ์นี้อาจจะรู้สึกว่าเอ้ยทำไมน้องลูก้าเป็นผู้หญิงแบบอย่างนี้วะ